เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ V Rising นะครับ ใน EP นี้เราจะไปทำการล่าเจ้าพวกมนุษย์กันเลย เริ่มจากอันนี้คือหมีนะ ผมลองไปบวกแล้ว <laughs> สู้ไม่ได้ <laughs> อ่ะ เรามานี่กันก่อนเลยนะครับวินเซน track blood เลยนะครับ จากที่ดูแล้วเนี่ยเหมือนว่าวินเซนจะอยู่ในดันเล่นะ น่าจะอ่านดันเล่นะครับ ไม่รู้ว่าดันเล่หรือดันลี่นะครับประมาณนี้แหละ เอาเป็นว่าเราไปที่ดันเล่กันเลยดีกว่านะครับ ไปเหยื่อรายแรกของเรา ก่อนเราจะวาร์ปเนี่ย ดูเหมือนกลิ่นมันโชยมาทางนี้นะ มันจะอยู่ทางทิศ เหนือใช่ไหมตะวันตกเฉียงเหนือนิดๆ ผมว่าอาจจะอยู่แถวๆนี้แหละ ดันเล่ Monastery ไม่แน่ใจนะครับ เราไปดูกันดีกว่าสำรวจดูกัน ไปเลย ไปที่ประตูวาร์ป เรายังมีเวลาเหลือพอสำหรับการล่ามนุษย์ในค่ำคืนนี้ เราจะแปลงเป็นหมาป่าจำแลงกายไปก่อนนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ทราบตำแหน่งที่แน่ชัดของเจ้า วินเซน อุ้ยดูเหมือนจะมาทางขวามือเรา ข้ามสะพานก่อน ข้ามสะพานเสร็จข้างหน้าก็จะเป็นมอสวิกวิลนะ ไม่น่าจะอยู่ในมอสวิกวิลนะ เพราะว่าเหมือนมันเยื้องๆไปทางขวาอุ้ยแต่ว่า มีคนนะ เราวิ่งข้ามมันดีกว่า เฮ้ยโอ้คริสติน่าเดี๋ยว โห อ่ะได้มีคริสมาก่อนก็เอาเซ เอาหมดอะงานนี้ กล้าบวกแล้ว มาแลกกันเดี๋ยวนะเอ็งมีพวกอะ นี่ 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 เอ้ยดูดกินแล้วก็ฆ่าเลย เอ้ยหลบได้นี่เราก็มีธนูคิดว่ามีคนเดียวสิ นี่เดี๋ยวคริสติน่าไปไหน มานี่ก่อน เดี๋ยวนะขอแล้วเพิ่มเลือดแป๊บนึงคริสติน่าจะเดินมาทางนี้อยู่แล้วโอเค มาเลยคริสติน่า ฉันพร้อมรบกับเธอแล้ว29ผมว่าเราต้องจัดการลูกน้องก่อนแฮะ ดูจากทรงน่าจะเป็นสายซับอ่ะ โอ้ นี่นี่ นี่ นี่ อุ้ยนี่ดูฟีดแล้วก็ฆ่าทิ้ง เอ้ยอะไรเนี่ยอย่าบอกเลย คิดว่าชุบชีวิต นี่นี่ ดูเหมือนว่ามันจะ เอ้ยนี่ ดูเหมือนคริสติน่าจะไม่ออกมาจากเขตมอสวิกวิลเลยนะครับ โอเคไม่ออกสินะอุ้ย มาอีกแล้ว ว้าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ มาเลย
I will do as the light demands.
โอ้ยโอ้ ใจเย็น พวกเดี๋ยว เอาไปกินหนึ่งอีกทีหนึ่ง โอ้ยเอาตรงนู้นก่อน โอ้ โอ้ยแลกกันโอเคอย่างน้อยมันก็ตาย อุ้ย นี่แน่ อุ้ยอุ้ย นี่ อุ้ย นี่ เดี๋ยวคริสติน่าไปไหนแล้ว นี่โอเคไม่อยู่แล้วขอฟีดแป๊บหนึ่ง เหมือนคริสติน่าจะ เดินลงมานะแต่ผมไม่แน่ใจจะเดินมาเปล่า ขอดูก่อน นี่ไงนี่ไงโอ้ยเดินเข้าไปแล้วว่ะ หุยถ้าเข้าไปก็เสียดายเนี่ย เข้าก็เข้าดูก่อนนะถ้าไม่มีคนก็ บวกตรงหน้าหมู่บ้านนี่แหละ ไม่มีอะไรละเต็มเลย <laughs> เอาวะ มีแล้วไงเรากลัวซะที่ไหนเราคือแวมไพร์นะเว้ย เราคือแวมไพร์ผู้ล่ามนุษย์ ยิงมา ยิงมา อ้าวเฮ้ยกลางวันแล้วเดี๋ยวนี่ 85% เสียดายอยู่แต่ว่าช่างมัน เฮ้ยอะไร ไม่ต้อง นี่ ขวดอุ๊ยมันหลบ นี่แน่ กลางวันแล้วไงประเด็น ถ้ากลางวันก็สู้ยากนะกับคริสติน่า แต่ผมคิดว่ามันน่าจะขึ้นไปบนโบสถ์นะผมจำได้ว่าข้างบนมีโบสถ์ เอาเก็บไว้หน่อยเผื่อมีประโยชน์นะครับคริสติน่าเธอโดนก่อนเลยคนแรก ว้าเดี๋ยว มันไม่มีจุดให้แอบหลบแสงเลย นั่นนี่นะเจอธนูไซโค้ง <laughs> อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว นี่ โอ๊ยโอ๊ย จัดการนี้ก่อน นี่ โอ๊ยโอ๊ยโอ้โหหลบไม่ทัน นันขอโทษนะ นัน นี่ กินเลือด เสร็จไปหนึ่ง ตอนนี้คือ ลูกสมุนคริสติน่าน่าจะเหลือน้อยลงแล้วนะครับ เพราะว่าเราฆ่าล้างทั้งจะล้างบางหมู่บ้านแล้วเนี่ย เอ้ย หลบเหรอ หลบเหรอ หลบเหรอเอานี่ดีกว่าสตันแล้วก็ขวด นี่อ้าวดูด น่าจะโดนแสงป่ะ เฮ้ยมีควอตตรงนี้ด้วย 66% อะ Blood Scholar นะครับเพิ่ม Spell Power ลด cooldown ว่ะแล้วก็อุ๊ย Spell Life Leech ดูดเลือดโดยการใช้ Spell อ่ะ ดูดเลือด มานี่เลยคริสติน่าเธอมานี่ มาคนเดียวนี่แหละ โอ้ โอ้ย โอ้ เธอทำอะไรของเธอเธอมีแต่ชาวบ้านชาวช่อง เอ้ย โอ้โหไม่น่าพูดเลย เดี๋ยวเอานี่ก่อนเอ้ยดูดเลย มันฮิวว่ะ เฮ้ยมันโอ้โห มันเดี๋ยวนะ เอ้ย หวดกับเอ้ยหลบ เดี๋ยว นี่ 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 Shining Blessing เหรอ นี่ นี่โอ้ยมาแล้วมันมาแล้วพลังอะไรอ่ะอ๋อพลังฮิว เอ้ยหลบ ถ้าไม่มีลูกน้องก็ง่ายนะครับสำหรับคริสติน่า ฮิวเข้าไปนะ Shining Blessing เสียงสั่นแล้ว โอ้ยเอ้ย โอ้ โอ้ยโอ้ยดูด เดี๋ยว โอ้ยโอ้ยหลบหลบ เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวอย่าอยู่ใกล้ไป หวดสตันแล้วก็หวดโอ้ยโอ้ยโหมันชาร์จ เสร็จแล้วเธอ จบแล้ว มันจบแล้วคริสติน่า เลือดของเธอจะต้องเป็นของฉัน <laughs> เป็นไงล่ะ เรียบร้อยนะครับได้ skill ใหม่ด้วยปลดล็อกไปเลย เดี๋ยวนะไม่มีหลบแสงแดด โอ้ โอ้หลบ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 โอ้ เกือบคริสติน่าใช่ไหม นี่นะครับมี Purgatory นะครับเรียกเสาแห่งพลังงานมาเพื่อทำให้ศัตรูเนี่ยเคลื่อนไหวช้าลงเป็นบริเวณโดยรอบเลยนะ แล้วก็ heal ด้วย heal ให้กับสมาชิกในทีม 40% ของพลังเวทนี่มัน skill buff เลยนะเนี่ย ผมว่าก็โอเคพอสมควรเลยนะ skill buff คือถ้าเล่นกับเพื่อนนี่คือสบายเลย อันดับแรกเราจะอ้อมหมู่บ้านไปก่อน กลิ่นของวินเซนต์มันโชยมาทางซ้ายมือนะนี่เราวิ่งอ้อมผิดทางปะเนี่ย โอเคกลิ่นยังมาจากทางนู้นอยู่ เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวมาโอ้ยโอ้โหเดี๋ยวเกือบ นั่นไงนั่นไงวินเซนต์เจอละเจอละ เสร็จนะเว้ย จัดการเจ้านี้ก่อนเลย ได้หาเรื่องผิดคนแล้วล่ะนะขอโทษด้วย นี่ เราสามารถคุยกับบอสได้ไหมไม่น่าได้นะ เราเคยเดินผ่านไปทีไง นี่ดักฆ่ากลางป่าวินเซนขอโทษนะนายคือเหยื่อรายถัดโอ้ย นายคือเหยื่อรายถัดไป โอ้โห เจอหิมะเจอน้ำแข็ง มาดูกันใครจะเป็นผู้ล่าใครจะเป็นผู้โอ้โหล่า นี่จัดการก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้วน้ำแข็งฟลอสมาเลย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยหลบได้เว้ย หวดสตัน เฮ้ยน้ำแข็งมา ยิงหนึ่งทีเอ้ยหลบได้ อะไรอะไรอ๋อนี่ไงสะท้อน มาน้ำโอ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้ย นี่ เอาสิเราก็มีเวทนะเว้ย น้ำแข็งมันเร็วมากเลยแล้วก็ กะทำไมกะทางหลบยากจังโอ้ยโอ้โห เอาสิ นี่เจอฝนจากฟากฟ้านี่ธนูฝน มาแลกเวทกัน แล้วก็นี่โอ้ยมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปล่อยแล้วใช่ไหมขวดอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะ โอ้โห เกือบ
I feel a chill.
มันทำอะไรมันจะชาร์จมันจะชาร์จ เฮ้ยมันหลบข้างว่ะ มีหลบข้างเฮ้ยโอ้โหมีแท็กติก หลบข้างแล้วโจมตี นายไม่ได้คนไพลอตใช่ไหม นี่ไปโอ้โห แต่มันสายไปแล้วเลือดมันต่างกันขอขวด หนึ่งทีเสียใจด้วย <laughs> วินเซนต์เลือดของนายเป็นของฉัน ข้าจะดูดเลือดของเจ้ามาให้หมด แหวะ <laughs> แวมไพร์ออกอาละวาดแล้วนะครับ ทีนี้ก็เรียบร้อย เป็นไงล่ะเจอราชันแวมไพร์ สำหรับวินเซนเราได้ ตอนสู้นี่มันเท่มากเลยนะแต่พอดูโมเดลสิเหมือนทหารทั่วไปเลย เราได้ Frost Barrier กับ นี่การ dash เป็นสะเก็ดน้ำแข็งสินะแล้วก็ Prison Cell ใช้ Iron Ingot นะครับแล้วก็ Recipe สำหรับอันนี้เยี่ยมเลยโอเคภารกิจต่อไปเราจะมากันตรงนี้นะครับ เพราะว่าบริเวณนี้มันจะมี Vampire Hunter อยู่แวนเฮลซิง นี่คือเป้าหมายต่อไปของเราเราจะไปจัดการแวนเฮลซิงตัวโหดกัน เพราะว่ามันทำเราเจ็บแสบมาเยอะมาก ไปเลย let's go นั่นโชยมาจากอะไรเนี่ยในเหมืองเหรอไม่น่าใช่นะ ผมไม่เคยเห็นมันอยู่ในเหมืองเลย น่าจะอีกด้านของเหมืองมากกว่า ไปเลยนี่แหละ ตรงเลยลัดไปเลย นี่ คนมนุษย์เต็มเลยอู้กลิ่น มีแต่พวกจ้องจะจับแวมไพร์กันทั้งนั้นโอ้ย นั่นไง เดี๋ยว บ้าจริงเดี๋ยวแวดล้อมไม่เอื้ออำนวย นี่หนึ่งที่ เดี๋ยวนะ แล้วมีฝูงหมาป่า โอ้ ไม่เป็นไรเว้ยเสื้อเราดี เอ้ย แล้วไงขอสวนคืนทุบกลับ โหดจัดจริง เอ้ยเอ้ยอย่า โอ้ย หน่อยฉันมีท่าไม้ตาย นี่โอ้โอ้โอ้โห เฮ้ยจะตายคือมาแบบไม่ทันตั้งตัวไง ก็เลยเสียเปรียบหน่อยนะครับ เอาเว้ยถือว่ามันคือ challenge เอ้ย หลบเว้ยมีการหลบ โอ้ยโอ้ย อะไร นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้โห เฮ้ย แย่ละ เฮ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้ โอ้ เฮ้ยเอ้ย เฮ้ยเอาสวนนี่ขอหนึ่งทีโอ้ยโอ้ย เฮ้ย เอาดิ เฮ้ย โอ้โหรัศมีมันเหรอเนี่ย เฮ้ยมีอ้อมว่ะมีอ้อมว่ะ เฮ้ย สมเป็นนักล่าแวมไพร์ เฮ้ยเอ้ย มันไปแล้วว่ะ คือไม่อยากให้มันไปเลยแต่ว่าไม่ได้จริงๆอ่ะเสี่ยงเกินไปนะครับ มาแมตช์ล้างตาเว้ย round 2 ขอคืน มาสิ เฮ้ย นี่ทุบสตันโอ้โหไม่โดน อย่า มา1 2 1ฮิต1ฮิต ระวังระวังระวัง skill หน่อยเอ้ยนี่ รู้นะว่าจะมีท่า combo เฮ้ย มาดิ เอ้ย นี่เอ้ยโอ้โห มาเฮ้ยไม่โดนนี่ เอ้ยโอ้โห นี่ เอ้ยโอ้โห เอ้ยนี่หลบได้เว้ย นี่มีท่า combo สินะ เฮ้ยโอ้โห นี่หลบได้ เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยโอ้ เอ้ยโอ้ นี่ นี่ เฮ้ยรัศมีกว้างหลบก่อน โอ้ย แลกกัน ไม่โดน แน่เห็น เอ้ยเอ้ยเอ้ย spacebar ไม่ทัน อย่าไป บ้าจริง เฮ้ยมันจะ recharge เลือดอ่ะ เฮ้ย recharge เลือดไปนิดนึง โอ้โหอะไรวะเนี่ย ค่ะ ตาย โอเคผมว่าเรา <laughs> ยกเลิกโปรเจกต์ล่านักล่าแวมไพร์กันดีกว่านะครับ <laughs> ว่าขนาดใส่ของมาเยอะแล้วนะยัง OP ขนาดนี้เลยนะครับอันนี้ย้ายก่อน ลำดับถัดไปเนี่ยคือไหนๆเราก็ได้เจ้า อันนี้แล้วเนอะคุกนี่คุกไว้ขังคนนะครับดังนั้นเนี่ยเรามาสร้างคุกกันดีกว่า ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องโละตรงนี้ทิ้งก่อนนะครับนี่เอาออกเลยแล้วเราจะทำตรงนี้ใส่เป็นประตูไปนะครับนี่ คือเราจะขยายตรงนี้ไปเลยนะเป็นโซนคุกไปเลยหรือว่าอาจจะทำอย่างอื่นด้วยก็ได้นะครับส่วนโซนซ้ายมือเนี่ยเราจะทำเป็นพวกห้องเกี่ยวกับผลิตไปเลยนะครับกระบวนการผลิตไปเลยแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องจัดการเจ้าพวกนี้ก่อนต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ เคลียร์ให้หมดผมขอ skip แป๊บหนึ่งเลยละกันต้องเคลียร์เจ้าพวกนี้ให้หมดก่อน ถ้าทำให้มันเท่ากันกับฝั่งซ้ายใช่ไหมเราต้องเริ่มที่ตรงนี้ 1 2นะครับ เราอยากได้คุกแบบใหญ่ๆกว่านี้หน่อยดังนั้นเราต้องทำอย่างนี้โอ้ย เดี๋ยวก่อน เอาแค่นี้ก่อนก็พอเนอะ ใช้ทรัพยากรเยอะแล้วมันจะไม่ได้ช่วยอะไร <laughs> แล้วก็ทำกำแพงติดไปเลย ตรงนี้ก็เป็นประตูนะครับ เรียบร้อยแล้วก็วางพื้นด้วย ไม่ได้ติดอะไร นี่ หลังคาขึ้นเลย เยี่ยม ตรงนี้หลังคาขึ้นแล้วใช่ไหมผมวางประตูเพิ่มนิดนึงนะครับอันนี้คือ ค่ารับใช้เนี่ยจะไม่สามารถเปิดหรือปิดประตูบานนี้ได้นะครับก็ ผมว่าเอาอันนี้ละกันนะครับให้ค่ารับใช้เราได้เปิดปิดประตูได้ด้วย โอเคเรามาสร้างพื้นกันต่อ6พื้นที่นะครับ6ช่อง หลังคาขึ้นก่อนโดนเผา <laughs> เฮ้ยนี่ได้นะเนี่ยผมวางม่านอย่างเงี้ยเท่มากเลยอะแล้วไม่รู้มันจะมีพรมด้วยหรือเปล่านะครับแต่ผมว่าน่าสนใจมากเลยนะถ้ามันมีพรม อันนี้เหมือนมันเหมาะสำหรับประตูบานเล็กเลย นี่เนี่ยเหมาะกับแบบเพนติ้งอย่างเงี้ย เฮ้ยเจ๋งว่ะ เอาละปราสาทแวมไพร์เราจะต้องหรูหราอลังการนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นได้เวลาสร้างคุกแล้ว ของทุกอย่างเตรียมการมาแล้ว อึ๊บ เราวางตรงนี้สักอันหนึ่งหนึ่ง นี่คือประตูทางออกใช่ไหม Prison cell ใช่ ไหนลองเข้าไปหน่อยกด F อ๋อ matching floor ต้องเป็น prison floor หูเรามี floor แบบนี้ด้วยว่ะ อันนี้คือน่าจะเป็นช่องสำหรับใส่คนเอาไว้ขังนะครับ แล้วก็อันนี้คือเหมือนให้เลือกได้นะ ว่าจะสกัดออกมาเป็นอะไร อย่างเช่น ดึงเลือดดูดเลือดจากคนที่ติดอยู่ในคุกเนี่ยใส่มาไว้ในขวดแก้วนะครับ เหมือนอารมณ์ประมาณสร้าง healing potion อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็สกัดเลือด prisoner recover อ๋อ นี่เราเอาหนูให้ได้ด้วยเหรอ ให้กินหนู <laughs> นี่ของดีหน่อยนะครับ เป็นปลาเลี้ยงนักโทษเอาไว้ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน ลุงนี้น่าจะเก็บหนูเยอะๆ นี่เราสร้างไว้เลย เป็นนี่คือ prison chamber นะครับว้าจริงๆเราทำแค่นี้ก็ได้เนอะ2คูณ2ตารางเมตร มันก็จะพอดีกับตรงนี้เลยอะถ้าจะเอาตรงนี้เพิ่มใช่ไหมมันต้องขยายไปอีก มันก็จะได้6แถวเรียงกันเลย เดี๋ยวค่อยต่อขยายเพิ่มก็แล้วกันนะครับ อ่ะ เรา วางคุกเอาไว้ คงจะใช้ได้ไม่หมดหรอก แต่ว่า อยากสร้างนี่ คุก5แถวนะครับ โคมไฟโคมไฟ นี่ ที่นี่ก็คือคุกอาสลมเอาไว้กักขังเจ้าพวกมนุษย์ เมื่อพวกมันมาที่นี่แล้วจะไม่มีวันได้กลับออกไปสู่โลกภายนอกอีก และพวกมันจะถูกจองจำอยู่ที่นี่ไปตลอดกาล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  เอานี่กลางคืนมาแล้วไง The moon is rising ได้เวลาแล้วครับ เอาละ จำแลงกายเป็นหมาป่าก่อน นี่ ไปเลยออกล่าเหยื่อนะครับ สถานที่ที่คุ้นเคยที่สุดสำหรับการล่าเหยื่อมนุษย์นะครับ นั่นก็คือเนินเขาตรงนี้นี่แหละ ติดกับปราสาทของเราเลย มาขึ้นไปจะต้องเจออย่างน้อย3คน เราจะต้องจัดการให้เหลือคนเดียวก่อนนะครับ ไม่งั้นนี่อีก2คนที่เหลือมันจะฆ่ามนุษย์เหยื่อของเรา ตายอย่างเครียดเอาได้ เจ้าตั๊กมาอุ๊ยมี4คนเหรอ นี่แน่ฟีด ฆ่าทิ้ง แล้วก็ ธนูแลกกัน นี่ เจ้าดูแข็งแรงกำยำนี่เจ้าเลเวล20นี่แน่งั้นข้าจะให้เจ้าเป็นเหยื่อคนแรก ไปเลย Charming Kiss of the Vampire ดูมานี่ มาตามมาเลยนาย เดี๋ยวมีอะไรเด็ดๆให้ดู พาไปดูมันอยู่สันเขื่อน มา อยู่นี่ถึงแล้วสันเขื่อน นี่ไปเลย ไปเลยนาย อ่ะขัง <laughs> ดูนะครับ mucker โอ้พวก mucker ด้วยนะครับสกัดก็ได้นะครับแต่ว่าเราจะ เลี้ยงเขาไว้ในนี้แหละโดยการให้อาหาร นาย เมียจะให้อ่ะ ฟีดไป เลือดขึ้นไหม น่าจะเป็นระยะเวลานะครับอยู่ได้3นาทีนะครับ ระหว่างนี้เลือดก็น่าจะขึ้นนะ ก็ยังไม่ขึ้นนะครับอาจจะใช้เวลา3นาทีเลือดถึงจะขึ้นก็ได้นะครับโอเคฉันนายอยู่นี่แหละเดี๋ยวฉันไปหาเพื่อนมาให้นะ ต่อไปเหยื่อรายที่2จากตรงนี้จุดที่ใกล้ที่สุดก็จะเป็นตรงนี้นะครับเยื้องไปนิดนึง นาย ฉันจำแลงกายเป็นมนุษย์แล้วนะ มาคนที่2ใช่ไหม นี่ ยิงไปเอ้ยโอ้โหหลบได้ นี่ Let's go ไปตามมาสิ ถึงแล้วนายอยู่ข้างหน้านี่แหละนี่ตรงไปนะ จะเจอประตู ตามมา นี่นะครับจอร์จนะครับเดี๋ยวมาที่ประตูนี้ เปิดประตูเข้าไปนะครับแล้วเลี้ยวขวานายก็จะเจอเพื่อนอีกคนนึงจากนั้นนายก็เข้าไปเลย นี่เราชามได้ด้วยเหรอ เราชามได้ด้วยหรือไม่ก็คิวได้ด้วย เฮ้ย ถ้าชามจะเป็นยังไง อ๋อมันก็จะออกมาโอเคโอเคอ่ะกลับไป โอเคเลือดมันเพิ่มว่ะวันนี้เลือดเพิ่มแล้วแต่ว่านายคนนี้นะครับเลือดไม่เพิ่มเลย <laughs> น่าสงสาร เอาเป็นว่าพักอยู่ในนั้นไปก่อนนะนายเดี๋ยวก็ได้ออกมา นั่นเฮ้ยธนู นายพราน หลงทางใช่ไหม โอ้จู่ๆก็มีคนหลงเข้ามานะครับเสร็จสินี่ถึงแล้วยินดีต้อนรับสู่ Vampire Club คนที่3เข้าไปเลยนะครับชื่ออะไรวะเนี่ย Poacher เหรอ ไม่ใช่นะครับ Poacher น่าจะเป็นตำแหน่ง Mucker ปลาอู้ง่ายเลยกินนิ่มเลยรอบนี้ <laughs> ปาไปลังโจรกัน เรา ชามบอสได้ไหมเนี่ย ลูฟัส นี่ Poacher อู้นี่นาย Trapper โดนซะเฮ้ยลูฟัสอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา โอ้โหเดี๋ยวอาย เอาไปอีกที ได้ละได้ละได้ละ ที่เหลือแค่พากลับโอ้โห จะพากลับบ้านได้ไหมเนี่ย โอ้ยออกมาได้เว้ย Trapper เยี่ยมมาก ไม่มีใครล้มนายได้ โอ้ฮัลโหลจอร์จสวัสดี เอาละถึงแดนในฝันของพวกเราแล้วไปกันเถอะ Trapper <laughs> ตามฉันมานี่ ที่นี่คือบ้านใหม่ของพวกนาย ไปเลย Imprison <laughs> เดี๋ยวฉันมานะฉันจะพาเพื่อนนายเพิ่มมาอีกคนให้จะได้ครบพอดี5คน5ห้อง ไป let's go คนสุดท้ายแล้ว นั่นสปอนกันแล้วไวจริง ตักไปซะ นี่ตักอีกคนฟีดหน่อย เอาละ คนสุดท้ายเอ้ยเอาไหมอุ้ยไม่โดน เตรียมตัวได้เลย ตะวันก็จะลับฟ้าแล้วอุ้ยแล้วเป็นเทศกาลดื่มเลือดด้วย เรียบร้อยครับลายสุดท้ายพิเศษหน่อย Blood Moon ยินดีต้อนรับสู่ Vampire Club ของพวกเรา คืนนี้จะเป็นเทศกาลดื่มเลือดนะครับ เราจะให้นายไปที่คลับในฝันของพวกเรา เมื่อนายไปถึงที่นั่นเนี่ยนายก็จะได้พบกับสวงสวรรค์ อันเป็นนิจนิรันดร์ พอดีเลย คืน Blood Moon 5คนครบแก๊งนะครับ มาห้องนายอยู่นี่ซ้ายไปนะ นี่แล้วก็ขวามานี่เลยแล้วก็ขวาอีกทีนี่นายจะเจอเพื่อนนายระหว่างทางนะนายเข้ามาห้องนี้เรียบร้อยเอาละคืนนี้ไหนๆมันก็เป็นคืน Blood Moon นะครับหรือคือพระจันทร์สีเลือด เราจะทำอะไรกันดี เราจะเริ่มจากการสกัด Blood Essence ของนายมาก่อนกันละกัน นั่น drop มาเลย นี่นะครับเพื่อนของนายคือพียาหนักไปหน่อยนะครับก็เลยลงไปนอนนะครับไม่มีอะไรอย่าไปคิดมากอุ้ยแล้วเราเข้าไปได้ด้วยว่ะ <laughs> เราเข้าไปได้ด้วย สบายไหมนายอยู่ในห้อง ไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ยืนเฉยๆเพราะว่า นี่คือ เราจะทำอะไรกับเจ้าพวกนี้ดี อ๋อจริงด้วยสิ เราสามารถชามันมาแล้วก็ทำให้มันกลายเป็น ไอ้นี่ก็ได้นี่นานะ servant ของเรา ลืมไปเลยเนี่ยไหนเราสร้างได้ปะ อุ้ยเสียดายยังสร้างไม่ได้อะ โอเคยังสร้างไม่ได้ก็ยังสร้างไม่ได้นะครับ ไหนๆก็ก่อนจากลาวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่า <laughs> โปรเจกต์ล้มเหลวไปหนึ่งนะครับจะไปล่า Vampire Hunter <laughs> โดนมันลากกลับนะครับก็เลยต้องยกเลิกไปหนึ่งอย่างเลยอดสร้างหลุมศพของบริวารเลย โอเคสำหรับ part นี้ผมขอลาไปเท่านี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยว part หน้าเราจะไปล่านักล่าแวมไพร์กันล้างตาจากรอบนี้กันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับทุกคนสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ครับ